ผมไปอ่านคอมเมนต์นะในคลิปเก่าๆนะมีคนบอกว่าโหพี่จับกล้องแต่คนไทยอ่ะมาเดี๋ยวเกมนี้ผมจับกล้องคนลาวให้ดูเลยแล้วเกมนี้คนลาวยิงหัวฮะ1 เท่าครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวฟรีไฟทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง theaungame ครับก็ห่างหายไป2วันนะฮะเราไม่ได้ลงคลิปเลยนะเพราะว่าผมติดธุระนะฮะเดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็มาเปิด stream ครับคลิปที่ท่านผู้ชมดูอยู่นะฮะจะเป็นคลิปย้อนหลังนะฮะจากไลฟ์สดนะฮะซึ่งผมก็จะเอามาลงใน YouTube อีกทอดหนึ่งสำหรับใครนะฮะที่อยากจะมาออกคลิปแบบนี้นะฮะตอนนี้ผมเปลี่ยนกิจกรรมใหม่แล้วนะครับเราจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาดูไลฟ์สดนะฮะสำหรับใครอยากออกคลิปต้องมาคอมเมนต์ในไลฟ์ครับต้องมาดูไลฟ์แล้วก็บอก use ID ผมนะฮะใครโชคดีคนนั้นก็จะได้เชิญมาเล่นนะครับซึ่งเราจะไลฟ์แล้วก็เราก็จะเชิญคนดูเนี่ยมาเล่นกลางไลฟ์เลยนะฮะแล้วก็จะอัดคลิปไปด้วยใครเล่นดีเราก็จะเอาคลิปนี้เนี่ยไปลงใน YouTube ด้วยนะครับเพราะงั้นแล้วตอนนี้ไม่ต้องทักเพจมานะฮะถ้าผู้ชมที่อยากเล่นเนี่ยจะต้องมาดูในไลฟ์สดเท่านั้นนะครับผมนะฮะโอเคงั้นก็ถ้าพร้อมแล้วเกมนี้นะจะเป็นศึกระหว่างดอมนะฮะดอมก๊อตกับน้องคนลาวครับเพิ่งขอมาเล่นเมื่อกี้นี่เองนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูซิว่าใครจะโหดกว่ากันนะฮะงั้นก็ไปเลยครับ มา เริ่มต้นนะฮะเราติดตามมาด้านของฝั่งลาวก่อนแล้วกันครับดูจากสเต็ปการตั้ง ice wall แล้วเนี่ยน่าจะไม่ธรรมดานะพ่อหนุ่มคนนี้นะ เขามาพร้อมกับปืนพกที่ไม่ใช่ปืนพกนะฮะ ไปเจอใน TikTok มาไอ้ปืนนี้ไม่ใช่ปืนพก แล้วมันเป็นปืนอะไรวะ เกมแรกนะเปิดฉากมาสู้กันด้านบนครับตัดภาพมาดูดอมหน่อยสิเกมนี้ใครจะเป็นฝ่ายที่ยิงหัวได้นะฮะ โอ้โหแล้วแต่งตัวเหมือนกันด้วยนะความหมายอ่ะ <laughs> แต่งตัวเหมือนกันด้วยฮะ มาเกมแรกขอหัวสวยๆครับไม่เอาตายวงนะเกมแรกขอหัวสวยๆไม่เอาตายวงนะครับ โอ้ยเข้าตัวไป50 damage โอ้แล้วเรียบร้อยครับผมเกมแรกนะฮะดอมยิงหัวไปฮะ1-0ครับทีมไทยนำขึ้นมา1-0ครับผม โอเคเกมที่2นะฮะรอบนี้เดี๋ยวเราจะติดตามมาด้านของคนลาวกันครับมาดูซิว่าเกมนี้นะฮะคนลาวเนี่ย จะยิงหัวได้หรือเปล่านะฮะผมไปอ่านคอมเมนต์นะในคลิปเก่าๆนะมีคนบอกว่าโอ้พี่จับกล้องแต่คนไทยอ่ะมาเดี๋ยวเกมนี้ผมจับกล้องคนลาวให้ดูเลยแล้วเกมนี้คนลาวยิงหัวฮะ1 เท่าครับผมเฮียเมื่อกี้นี้กำลังดื่มน้ำด้วยสำลักเลย <laughs> โอเค มาเกมที่2นะคนลาวตีขึ้นมาเป็น1เท่าได้ครับผมนะฮะไม่ธรรมดาว่ะส่วนเกมที่3นะฮะเรากลับมาดูคนไทยกันบ้างครับแล้วมาดูซิว่าเกมนี้นะฮะคนไทยจะสามารถตีขึ้นไปเป็น 2-1 หรือเปล่าหรือไม่แน่คนลาวอาจจะ 2-1 ครับเกมนี้ครับมาเดี๋ยวเกมนี้จับกล้องที่ดอมก๊อตครับผม มาเกมนี้ดอมก๊อตนะฮะจะสามารถโชว์ตึงให้เราดูได้หรือเปล่านะฮะ ยิงหัวคมๆครับผม หัวคมๆครับ และรอบนี้เป็นศึกระหว่างซองควงกับปืนพกฮะ ปั้งโอ้โหไม่โดนหัวครับแหม่เมื่อกี้นี้ผมมีลุ้นนะว่าจะโดนหัวแบบคมๆนะฮะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเข้าไป5 damage ฮะเจ็บจี๊ดๆฮะเหมือนมดกัดนะครับ แหม่สะกิดนิดหน่อยนะ เอ้า ทำไมน้องตั้ง ice wall พันตัว ถ้าเกิดว่าไม่ได้พันยาตั้ง ice wall พันตัวแบบนี้ผิดกฎนะครับ โอเคงั้นรีบออกมาเลย โอ้โหแล้วเข้าไป54 damage ครับดอมเจ็บนิดหน่อยฮะ แต่ไม่ถึงต้องพันยาเนี่ยผมเพราะว่าความสามารถพิเศษยังมีอยู่นะฮะปั้งเข้าหัวไปครับผมนะฮะและเกมนี้นะฮะคนไทยตีขึ้นมาเป็น2-1ครับ มาเกมที่4ครับผมเกมนี้เดี๋ยวเรามาจับกล้องที่คนลาวหน่อยแล้วกันครับและดูซิว่าคนลาวนะจะสามารถตีขึ้นมาเป็น2เท่าได้หรือเปล่านะฮะแหม่โดนนำไปแค่แต้มเดียวเนี่ยมันไม่ได้ยากหรอกครับกับการที่เราจะตีกลับขึ้นมาให้แต้มเสมอกันนะฮะ มาเกมนี้คนลาวสามารถแก้เกมได้หรือเปล่านะฮะแต่ลำบากหน่อยนะฮะที่ position ตรงนี้นะครับผมเป็น position ที่ ริมเขื่อนโอ้โหเอ้าสังหารครับผมแม่เมื่อกี้นึกว่ายิงหัวนะฮะโอ้โหเกมนี้สังหารนะฮะถือว่าไม่นับแต้มนะครับ ไม่นับแต้มนะฮะสังหารยัง2-1อยู่ครับโถแต่เมื่อกี้ damage ขึ้นหัวนะฮะแต่น่าเสียดายที่น่าจะมี damage ส่วนหนึ่งไปโดนตัวตอนตายนะฮะก็เลยขึ้นเป็นสังหารครับต้องบอกคำนี้เลยว่าน่าเสียดายครับยิงโดนหัวนะแต่ว่า damage โดนตัวนะฮะคนลาวเลยไม่ได้แต้มเลยนะครับเกมนี้ไม่งั้นเนี่ยคงได้แต้มตีเสมอแล้วนะครับ จะสามารถตีขึ้นมาเป็น2เท่าหรือเปล่าแล้วยิงเข้าตัวไปครับผมนะฮะ70กว่า damage เลยโอ้โหดอมเจ็บมากครับ และบอกเลยว่ารอบนี้นะฮะคนลาวพยายามที่จะดันเข้าครับผมนะฮะ แต่การตั้ง ice wall ต้องระวังหน่อยนะไม่งั้นนี่อาจจะโดนยิงหัวตายง่ายๆเนี่ยผมตัดภาพมาดูดอมกันหน่อยฮะ ปั้งโอ้โหเข้าไป6 damage ครับ เมื่อกี้นึกว่าจะโดนหัวซะแล้ว พันยาซ่อมก่อก่อน ยังไงฮะจังหวะนี้โอ้โหแล้ววิ่งสวนกันไปแบบนั้นแล้วดอมอัดตัวมา แม่ต่างฝ่ายต่างมีชั้นเชิงในการเล่นนะครับผมนะฮะระวังตัวพอสมควรครับ พยายามจะไม่ให้ศัตรูเนี่ยสามารถมีจังหวะในการยิงตัวได้นะฮะ แต่รู้สึกว่าใครอยู่ด้านมุมที่สูงกว่าเนี่ยน่าจะได้เปรียบนะฮะ และตอนนี้ดอมวิ่งขึ้นด้านบนแล้วฮะและตอนนี้วงกำลังบีบด้วย ยังไงฮะคนลาวพยายามบุกครับพยายามบุกแต่ position ตรงนี้ไม่ค่อยดีครับไม่โล่งเท่าไหร่ ตัดภาพมาดูดอมหน่อยดอมพยายามตั้ง ice wall ขัดขวางฮะขัดขวาง แม่จะยิงโดนหัวก็ยากหน่อยแล้วนะ โอ้โหแล้วเข้าหัวไปครับ53 damage ครับ แม่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะฮะหมวกเกราะของคนลาวบิ่นไปแล้วฮะแล้วซ่อมเลยทันที หวังว่าเกมนี้จะไม่มีใครตายวงนะครับผม โอ้โหอัดตัวไปฮะโอ้โหดอมตอนนี้เกาะดอมแหกแล้วฮะพยายามพันยาก่อนนะฮะแล้ววงกำลังจะบีบอีก20วิครับ จะยื้อยันวงบีบไปหรือเปล่านะเกมนี้รู้สึกว่าจะนานเกินไปนะฮะ โอ้แล้ววงแล้วอ้าวแล้วดอมโดนยิงหัวด้วยครับผมโอ้โห เมื่อกี้ผมนึกว่าอัดตัวนะฮะไม่ใช่นะฮะดอมโดนยิงหัวครับและเกมนี้นะฮะคนลาวตีขึ้นมาเป็น2เท่าครับผมโอ้โหเมื่อกี้นี่นึกว่าอัดตัวนะฮะไม่ใช่ฮะ2เท่าครับผมเอาว่ะเกมนี้คนลาวสามารถตีขึ้นมาเป็น2เท่าได้ครับผมนะฮะ ตัดภาพกลับมาดูดอมเลยดูซิว่าเกมนี้ดอมสามารถตีขึ้นมาเป็น 3-2 ได้หรือเปล่านะฮะ มาเกมนี้ยังไง สวัสดีคนดูทั้ง100 กว่าคนด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับ โอ้ยคนกดไลค์มีน้อยจังเลยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยสิ เอาละครับผมเกมนี้นะฮะจับภาพที่ดอมก่อนฮะ และดอมสามารถตีได้หรือ
First blood.
โอ้โห และเรียบร้อยครับผมนะฮะตอนนี้นะฮะคนลาวตีขึ้นมาเป็น3-2แล้วครับผมนะฮะมันอัดตัวไปเกมหนึ่งนะผมก็เลย บวกลบคูณหารไม่ถูกนะฮะโอเค3-2ครับเอาว่ะและรอบนี้นะฮะแต้มของคนลาวนำมาแล้วนะฮะ3-2ครับเอาดีไม่อยากให้หัวแคนแก้มือแต่อยากให้ดอมแก้มือ คนดูเขาอยากให้หัวแคนแก้มือครับ คือจริงๆแล้วอ่ะทุกเกมมันควรจะจบด้วยการยิงหัวไงเวลามันจบแบบนั้นนะพี่เป็นพี่พี่ก็รู้สึกนะว่าเกมมันดูไม่โปร่งใสเท่าไหร่มันควรจะยิงหัวทุกเกมนะเพราะงั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเกมต่อไปอ่ะ ต้องให้พี่หัวแคนเข้ามาแก้มือหน่อยแล้วเราก็ต้องตั้งใจเล่นด้วยนะ เขาจะได้รู้ว่าเป็น
First blood.
โอ้โห เร็วเกินไปปะเนี่ยจู่ๆเกมจะเร็วมันก็เร็วมากเลยนะครับผมนะฮะคนลาวตีขึ้นมาเป็น4-2ครับผม4-2ฮะ รอบนี้ดอมบอกว่าฉันไม่ยอมหรอกนะ ฉันไม่ยอมให้แกนำฉันไปถึง4แต้มหรอก เอาละฮะ คนลาวนำมา2เกมแล้วนะครับผม และดอมเอาไงครับดอมต้องเอาคืนแล้วนะเกมแรกของวันเนี่ยดอมจะเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ ต้องเอาคืนแล้วดอม ยิงเข้าหัวไป14 damage 2นัดครับ แหม่คนลาวเจ็บนิดนึงนะฮะ ไม่ถือว่าเจ็บมากโอ้โหแล้วอัดตัวมาเกาะดอมหายครับผม แต่ไม่เป็นไรฮะหมวกยังมีอยู่นะครับโอ้โหแล้วเข้าหัวไปโอ้โหดอมยิงเข้าหัวหลายครั้งมากนะฮะแต่ damage ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ คนลาวเลยไม่เจ็บเลยนะฮะทำได้แค่สะกิดให้หมวกบิ่นนะฮะ ตัดภาพมาดูดอมหน่อย และเกมนี้นะฮะใครจะเป็นฝ่ายที่ได้แต้มนะผม FC จากสปป.ลาวครับพี่สู้ๆครับผม เกมนี้ต่างฝ่ายต่างอัดตัวกันฮะแล้วเลือดเหลือน้อยแล้วด้วยยามีไม่เอ่ยทางด้านคนลาวมียาอยู่นะฮะดอมก็มียามีไม่พัน เกมนี้อย่าบอกนะว่าจะตายวงนะครับไม่เอาตายวงนะขอยิงหัวคมๆนะฮะเกมนี้ไม่ขอตายวงนะฮะอัดตัวไป โอ้โห แล้วเรียบร้อยครับผมเกมนี้นะฮะดอมตีขึ้นมาเป็น4-3ครับสู้กันยันท้ายวงจริงฮะ เอาละครับผมเกมนี้นะฮะใครจะเป็นฝ่ายที่ได้แต้มนะครับผมนะฮะถ้าเกิดว่าเกมนี้ดอมชนะนะฮะดอมจะขึ้นมาเป็น4เท่าครับผมนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเกมนี้คนลาวชนะนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าลอยลำครับเพราะว่าอีกเกมเดียวก็สามารถชนะแล้วนะฮะและใครเอ่ยจะเป็นฝ่ายที่ได้แต้มครับบอกเลยว่าพี่ดอมไม่ยอมนะฮะพี่ดอมพยายามที่จะเอาคืนให้ได้ครับผมนะฮะ ไม่ยอมแน่ๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเกมนี้คนลาวชนะแล้วก็พี่ดอมเนี่ยโอ้โหแพ้แน่ๆนะฮะ เพราะงั้นแล้วพยายามเข้าอย่าแพ้ ตัดภาพมาดูฝั่งลาวหน่อยฮะบอกนะว่าคนลาวนะถ้ามีจังหวะดีๆนะเขายิงหัวคมมากนะครับผม เป็นอันตรายมากครับ ดอมต้องระวังตัวโอ้โหหนึ่งนัดตั้งไอวอหนึ่งนัดตั้งไอวอดูดิ นี่มันคนเล่นไฮไลท์เป็นจริงๆนะครับ นี่คือ step ของคนที่เล่นไฮไลท์แบบ เล่นตามกฎกติกานะฮะไม่มียืนรอไม่มีแอบนะฮะบุกอย่างเดียวนะฮะ นี่แหละหายากคนเล่นแบบนี้หายาก อุ้ย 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 โอ้โหแล้วดอมตายวงครับผมชิบหายแล้ว <laughs> เชี่ยแล้วดอมตายวงฮะอ้าวแต้มเนี่ย4-3อยู่นะครับแต่ว่าดอมดันตายวงนะฮะเพราะงั้นแล้วถ้าเกิดว่าเกมนี้คนลาวชนะนะฮะคนลาวจะชนะแต้มทันทีนะครับผมเอาละฮะตอนนี้เนี่ยงานหนักเนี่ยขึ้นอยู่ที่ดอมแล้วฮะถ้าเกิดว่าดอมอยากจะชนะคืนนะฮะดอมต้องชนะให้ได้หลังจากเกมนี้นะฮะ3เกมครับและดอมจะทำได้หรือเปล่ามารอดูกันนะฮะ เอาละครับเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายหรือเปล่าเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายหรือเปล่าฮะ อุ้ยนี่เปิดมาสร้างห้องเกมแรกนี่คนลาวชนะเลยเหรอ เฮ้ยดอม แม่รู้สึกว่าพี่ดอมจะได้รับ
First blood.
โอ้โห เรียบร้อยครับผมเกมแรกนะฮะคนลาวชนะไปได้นะฮะด้วยสกอร์นะฮะคือ5-3ครับ โอ้โห5-3ครับผมตบมือครับ โอ้โห 5-3 โอ้พี่ดอมเรา รับบทนะฮะกระสอบทรายเลยเกมแรก แหม ก็ก่อนที่เราจะจบคลิปกันไปนะท่านผู้ชมครับก็สำหรับใครที่อยากจะมาเล่นออกคลิปแบบนี้นะฮะก็อย่างที่ผมบอกครับท่านผู้ชมต้องมาดูไลฟ์สดนะฮะเรามีไลฟ์สดทุกวันนะเวลา1 ทุ่มถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่มโดยประมาณนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมโอเคงั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ